สวัสดีเพื่อนๆครับ Bitcoin ในวันนี้ร่วงหลุด เก้าหมื่น ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ขณะที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มองว่า Bitcoin จะ sideway ในกรอบแสนเหรียญและก็ เก้าหมื่น เหรียญมาโดยตลอดนะครับ และผมจะรอภาวะที่เกิดความกลัวเท่านั้น ผมถึงจะกดเทรด นั่นหมายความว่าในโซน เก้าหมื่น ดอลลาร์จะต้องมีพฤติกรรมในการกลับตัวเท่านั้น เราถึงควรที่จะช้อน ไม่เช่นนั้นก็ไม่ควรที่จะกดช้อนนะครับ ซึ่งผมได้มีการอัปเดตแผนเทรดในกลุ่ม Discord ไปตั้งแต่เมื่อวานครับ เป็นการ stream บอกกับเพื่อนๆไปครับว่า Bitcoin เนี่ยนะครับเริ่มมีการลงมาทดสอบแนวรับสำคัญจากเส้น อี เอ็ม เอ ในรอบ สาม เดือน เราต้องรอดูพฤติกรรมของแท่งเทียนเท่านั้น ทำให้เป็นสาเหตุที่ผมได้ทับมือในช่วงที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยพฤติกรรมของแท่งเทียนได้ confirm ครับว่ามีการไปหลุด trend line จาก pattern Triangle หรือ pattern ที่จะเลือกทางนั่นเองนะครับทำให้ position ที่ผมได้กดเทรดในวันนี้ กลับกลยุทธ์เป็นฝั่งขา short นั่นเองนะครับและเราก็ได้มีการ ที พี ไปไปที่เรียบร้อยนะครับกับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord ฉะนั้นแล้วแนวโน้มของ Bitcoin ต่อจากนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อที่จะลงต่อนะครับ สาเหตุมาจากหลายปัจจัยครับ ทั้งการหลุด demand zone หรือแนวรับสำคัญนะครับ ทั้งโครงสร้างของ Pattern Triangle นะครับที่มีการเลือกทางแล้วนะครับ ทั้งแท่งเทียนในการกลับตัว และก็ gap ที่มีการเปิดเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว เราจะไปอัปเดตสถานการณ์ในวันนี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สอง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อจะเห็นว่าตลาด crypto ในวันนี้ร่วงหลุด เก้าหมื่น ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งสัญญาณในการกลับตัวก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะครับในภาพย่อย และก็โครงสร้างตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นการ confirm การกลับตัวเป็นขาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือได้มีการหลุด triangle แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกิจกรรมที่ โอ เค เอาไว้ด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมในการแจกโบนัส USDT นะครับกว่า หกหมื่น USDT นะครับรางวัลสูงสุดเป็น iPhone สิบหก Pro Max นะครับ เพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ใต้คลิปด้านล่าง แล้วก็กดจอยกิจกรรมได้เลยนะครับอ๋อเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่คลิกลิงก์ โอ เค ของผมเนี่ยนะครับก็จะมีแผนหรือไอเดียในการเทรดนะครับอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมก็ short ไปอยู่ สอง รอบด้วยกันนะครับก็เทรดกับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord กันไปนะครับสามารถมาดูกติกาได้ที่ห้อง Discord และแจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับผมจะดึงเข้าห้องแผนเทรดเองนะครับก็จะเป็นพวกห้องพูดคุยแล้วก็ห้องแผนเทรด spot และก็ future นะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในฝั่งของสถิตินะครับที่ผมได้ย้ำเตือนมาโดยตลอดว่ากุมภาพันธ์เนี่ยนะครับไม่ควรที่จะปิดติดลบ เพราะว่า สอง ปีที่ผ่านมาในช่วงของปี สองพันยี่สิบ และก็ สองพันสิบสี่ หากกุมภาพันธ์ปิดติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเกิดขึ้นครับจะทำให้มีนาคม ปิดติดลบไปด้วย ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของ Bitcoin ได้มีการหลุดแนวรับสำคัญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูตามในฝั่งของ liquidation นะครับ จะเห็นได้ว่าสภาพคล่องด้านล่างเนี่ยเริ่มเบาบางหายไปแล้ว ก็อยู่แถวๆประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ค่อนข้างเล็กน้อยมากๆ และก็อยู่โซนด้านบนซะมากกว่านะครับ ประมาณช่วง เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นแปดพัน แถวๆนี้นะครับ ซึ่งมันยังเป็นโครงสร้างที่เป็นการทำ high low อยู่นั่นเอง และก็สิ่งที่ผมได้ย้ำเตือนมาโดยตลอดนะครับ เมื่อวานนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าภาวะอารมณ์เนี่ยนะครับอยู่ในภาวะปกติอยู่เลยนะครับ คนก็ไม่ได้มั่นใจหรือไม่แน่นอนนะเกิดขึ้นนะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่า ผมจะกดเทรดก็ต่อเมื่อภาวะอารมณ์อยู่ในภาวะที่มีความกลัวเท่านั้น และผมได้ย้ำเตือนในฝั่งของภาพรวมของ อี ที เอฟ นะครับว่าในฝั่งของเม็ดเงินจาก อี ที เอฟ เนี่ยนะครับยังไม่ได้ไหลเข้ามาเลย มีแต่แรงขายถาโถมเข้ามา ติดต่อกันนี่คือประมาณ ห้า วันติดต่อกันแล้ว นี่คือปัจจัยหนึ่งนะครับที่ผมว่า crypto จะยังไปต่อไม่ได้ แล้วก็มีแรงขายค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาละเรามาดูในฝั่งของโครงสร้างแล้วก็ pattern ของกราฟกันเลยแล้วกันนะครับ ผมเอาให้ดูในฝั่งของ pattern กราฟก่อนนะครับ ผมก็มองเป็น สอง เคสด้วยกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับ เมื่อวานนี้นะ ผมได้มีคลิปนะครับในการ stream บอกกับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord ไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปในห้อง Member นะครับ ก็เป็นคลิปอัปเดตตลาดเนี่ยผมได้บอกว่าเหตุผลนะครับที่จะต้องทับมือคืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมได้ย้ำเตือนกับเพื่อนในกลุ่มไปก็คือว่าพฤติกรรมของ Bitcoin เนี่ยไม่เคยปิดหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สีเหลืองๆตรงนี้เลยครับ ไม่เคยปิดหลุดเลย ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เส้นสีเหลืองๆเนี่ยไม่เคยปิดหลุดนะครับ เคยเพียงแค่ลงมาทดสอบใกล้ๆ แล้วก็ทิ้งไส้เทียนเท่านั้น พฤติกรรมมันแตกต่างออกไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการปิดหลุด นั่นหมายความว่าราคา Bitcoin เนี่ยเลือกที่จะปิดหลุด pattern ในการเลือกทางหรือ Triangle ในชุดนี้ หรือถ้าเรามองเป็นอีก pattern หนึ่งก็คือจะเป็นในฝั่งของ Diamond Pattern นั่นเองนะครับ ผมจะเปิดให้เพื่อนดูเนี่ยในฝั่งของ Diamond Pattern นะครับหรือ Diamond Top ก็จะเป็นการ sideway ในกรอบ และมีการ break confirm หลุดกรอบนะครับ ผมไม่ได้รู้อนาคต ผมทำตามสิ่งที่กราฟเฉลยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยต้องได้มีการโฟกัสเทรดในฝั่งของขาลงตามแผนแผนนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆจะเห็นนะว่า Triangle เนี่ยหลุด confirm ชัดเจนมากๆ แล้วก็ในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นการ cross กันลงหมดแล้ว ราคาหลุดเอ่อ neckline เรียบร้อยแล้วนะครับ พฤติกรรมต่อจากนี้ผมจะมองเป็นโอกาสในการ rebound อาจจะขึ้นไปทดสอบแถวแถวแนวต้านชุดนี้ หรืออาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับ สอง ชุดเนี่ยจะกลายเป็นหน้าเทรดฝั่งขาลงแทนแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เทรดฝั่งขาลงมา หลังจากที่มีการไปหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ใน time frame daily นะครับ จุดที่ผมจะโฟกัสเทรดฝั่งขาลงเนี่ยก็จะเป็นตามโซน Fibo นะครับประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ขึ้นไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นโซนที่มีนัยสำคัญมากกว่า ก็จะเป็นประมาณช่วง เก้าหมื่นห้าพัน ไปจนถึงช่วง เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะเป็นในฝั่งของ trend line เส้นกดตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับในฝั่งของ liquidation ของตลาดพอดีนะครับ ผมก็เลยมองว่าทำให้ผมต้องรอแถวๆโซนนั้นขึ้นไป เหตุผลที่ผมไม่เทรดฝั่งขา long ขึ้นไปเนี่ย เพราะว่าผมไม่อยากสวนเทรนด์ที่เขาได้เลือกทางนะครับ ผมก็จะโฟกัสตามตลาด ผมเป็นเหาฉลามทำตามสิ่งที่กราฟเฉลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ลงมาทดสอบในช่วง demand zone นะครับที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน แถวๆนี้จริงๆถามว่ากดเทรดฝั่งขาขึ้นได้ไหม ผมก็ตอบเลยนะว่ากดได้นะครับ ถ้ามีสัญญาณในการกลับตัวที่ชัดเจน ซึ่งตอนนี้ชุดในการเกิด Divergence เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะมันเป็น Convergence ปกติแล้วราคาจะมีการ sideway down หรือ sideway ออกข้างไปได้นะครับ เพื่อนๆลองให้ confirm Divergence ค่อยกดหน้าเทรดในการ rebound ขึ้นมาเนี่ย ผมว่ากดได้นะ เพราะว่า อาร์ อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็นการขึ้นไปทดสอบการ break out ออกมานะ มองเป็นสามเหลี่ยมในชุดนี้นะครับ เหตุผลต่อมาก็จะเป็นในฝั่งของ gap ที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้นั่นเองนะ ผมก็เพิ่งเห็นว่ามีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ที่ เก้าหมื่นสองพัน จนถึงช่วง เก้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นั่นเอง แต่ไม่เพียงเท่านั้นครับ เพื่อนๆอย่าลืมว่ามี gap ที่โซนด้านล่าง ที่เปิดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ ใน gap ชุดนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่โซนประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ จนถึงช่วง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ในฝั่งของพฤติกรรมของ Bitcoin เนี่ยนะครับผมโฟกัสเพียงแค่นะครับสัญญาณการกลับตัวที่ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เท่านั้น ถ้ามีนะครับผมอาจจะโฟกัสในของขาขึ้น เป็นชุดของการ rebound ไปก่อน เพราะว่าโครงสร้างของราคาเนี่ยเป็นการทำ higher low อยู่เรื่อยๆ เลยก็มีการปิดหลุดเส้น อี เอ็ม เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรอบ สาม เดือนเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็จะมองว่าตลาดน่าจะเป็นการ sideway down ต่อไป และก็ผมอิงตามสถิติด้วยนะครับใน สอง รอบที่ผ่านมาของปี สองพันสิบสี่ และก็ สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ หรืออีกเคสเคสหนึ่งก็คือหากพฤติกรรมราคาไม่มีสัญญาณในการกลับตัวนะครับ ก็จะกลายเป็นชุดในการลงต่อแบบนี้ก่อน แล้วค่อยจะกลับตัวได้นะครับ อันนี้เนี่ยผมทำเป็นสี ม่วงไว้แล้วกันนะครับอ่ะก็จะเป็นอยู่ สาม จุดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นการ rebound อยู่ สอง ชุด แล้วก็เป็นการร่วงลงไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่รู้อนาคต ผมโฟกัสสิ่งที่ตลาดเฉลยเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราก็เพียงแค่ไปโฟกัสที่หน้างานครับว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับใน หนึ่ง ชั่วโมงหรือ เอ็ม สิบห้า มีสัญญาณในการกลับตัวหรือเปล่า ถ้ามีก็จะเป็นการ rebound ไปก่อนของตลาดนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเอาให้ดูภาพใหญ่ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทำไมผมถึงมาย้ำเตือนว่าผมมองว่าตลาดเนี่ยจะเป็นการ rebound เพื่อปรับตัวลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าในฝั่งของ short term hold ที่เป็นแนวรับสำคัญของเรามาโดยตลอดนะครับ ก็คือเส้นสีแดงๆนั่นเองนะครับ จะเห็นได้จากอดีตที่ผ่านมาครับ หากไปหลุดเส้น short term hold ทิศทางหรือแนวโน้มของ Bitcoin จะกลายเป็นขาลงทันทีนะครับ แต่นั่นอาจจะเป็นโอกาสช้อนก็ได้ ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวนะครับ ก็คือจะเป็นโอกาสช้อน เราจะเห็นได้จากช่วงนี้ครับ หลุดเส้นสีแดงๆหรือ short term hold Bitcoin กลายเป็นเทรนขาลงอย่างยาวนานนะ หรือเป็นตลาดหมีเลยทีเดียว หากกลับขึ้นมาได้ครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นนั่นเอง ซึ่งในช่วงปัจจุบันแน่นอนครับ ราคาปิดหลุด เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นแล้วถ้าตามนัยสำคัญตรงนี้ก็คือตลาดกลับเป็นขาลงแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆต้องโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวเท่านั้น และต่อมาครับ ค่า mean ของ เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ด หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งใกล้เคียงกับอะไรเอ่ยนะครับ ก็คือ gap ที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนั่นเองนะครับ ว่ามี gap ที่โซนด้านล่าง เราโฟกัสเพียงแค่สัญญาณการกลับตัวเท่านั้นเห็นไหมครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ กับช่วง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ gap ที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ผมจะมีระบบในการเทรดสอนให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord ซึ่งเพื่อนๆสามารถมาดูระบบในการเทรดได้เลยนะครับ และก็นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมได้โฟกัสเทรดในฝั่งของขา short วันนี้ ซึ่งผมได้บอกรายละเอียดและเหตุผลไว้อย่างชัดเจน ผมไม่เคยกักความรู้แม้แต่น้อย เพื่อนๆสามารถมาเปิดดูได้เลยนะครับว่าผมกดเข้าเทรดแต่ละไม้เนี่ยเพราะอะไรนะครับ ก็จะอัปเดตในกลุ่ม Discord พร้อมทั้งจะมีเพื่อนๆเนี่ยแชร์ไอเดียแล้วก็ความรู้ต่างๆ อัปเดตในกลุ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์โอเคใต้คลิปด้านล่าง และมาดูกติกาที่ห้อง Discord และก็แจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับ มาปิดท้ายที่ทองคำเลยกันนะครับ จริงๆแล้วในฝั่งของทองคำเนี่ยมีค้างสัญญาณ bearish divergence ใน time frame สี่ชั่วโมงอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในฝั่งของโครงสร้างราคาเนี่ยมันเป็นการ break of structure แล้วก็ผมยังไม่อยากให้เพื่อนสวนเทรดนั่นเองนะครับ ถามว่ากดฝั่งขา short หรือฝั่งขา sell ได้ไหม ผมก็ต้องบอกว่ากดได้นะ เพราะว่าเราผมเป็นคนที่ไม่ได้ตั้ง เอส แอล หลายจุดแบบนี้นะครับ ผมอาจจะรอในการ confirm การกลับตัวในโครงสร้างภาพย่อยจริงๆ หรือเป็นการไปหลุดในฝั่งของ trend line ขาขึ้นจริงๆเนี่ยหลุดลงมาแบบนี้นะครับ ผมถึงจะโฟกัสเทรดในฝั่งของขาลงนั่นเองนะครับ ถ้ายังเป็นการยก high ยก low แบบนี้นะครับ หรือเป็นการ sideway อยู่ในกรอบแนวรับสำคัญตรงนี้ ผมจะเป็นคนไม่กดเทรดฝั่งขาลงนั่นเองนะครับ ในฝั่งของแผนในการเทรดและไอเดียของทองคำเนี่ยนะครับ ผมจะอัปเดตให้สำหรับห้อง Member YouTube นะครับ เพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับ ในฝั่งของวิธีการสมัครเนี่ยก็จะมีสอนที่ Discord นะครับเพื่อนๆสามารถมาเปิดดูกันได้นะครับ เพื่อนๆครับผมสรุปทิ้งท้าย Bitcoin ง่ายๆนะครับ ก็คือผมมองว่า Bitcoin ตอนนี้ได้เลือกทางแล้วนะครับ หรือเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจาก Pattern Triangle ที่เราได้มีการปิดหลุดในชุดนี้นะครับ ผมก็จะมองเป็นการวิ่งของ falling wedge นะครับในภาพใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็น triangle เราปิดหลุด ผมก็เลยมองเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อ ในชุดนี้นะครับก็จะเป็นการ sideway down ของ falling wedge ขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีการปรับตัวลงมาได้ถึงโซนแนวรับสำคัญนะครับ ก็จะตรงกับช่วงประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์พอดีในกรอบกรอบนี้นะครับ จะเป็นกรอบที่เราได้มีการเบรกออกมาในชุดชุดนี้ จนกว่าว่าราคา Bitcoin จะเบรก หนึ่งแสน เหรียญได้ ผมถึงจะเปลี่ยนมุมมองณช่วงปัจจุบันนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆในคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจโครงสร้างและก็ระบบในการเทรดของผมมากยิ่งขึ้น และก็หวังว่าจะเข้าใจที่ผมทับมือมาโดยตลอดนะครับว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไร ผมพยายามขยายภาพให้เพื่อนเห็นได้ชัดๆครับว่าแต่ละโครงสร้างแต่ละ time frame เหตุผลอะไรที่ผมถึงต้องเปลี่ยนมุมมอง เหตุผลอะไรที่ผมถึงต้องทับมือมาโดยตลอด นี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเคยเข้าเทรดโดยที่ไม่มีระบบ เข้าเทรดโดยที่ใช้ภาวะอารมณ์นะครับ หรือเข้าเทรดเพียงพอแค่เห็นคนอื่นเขามี position ในการเทรดก็ไปกดเทรดโดยที่ตัวเองไม่ได้เข้าใจมาเลย ฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนได้รับฟังและก็ลองเอาไปคิดวิเคราะห์ตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวันเหมือนกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ